ก็กราบ สวัสดี พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะฮั่นนี่เนาะ ก็มื้อนี้เป็นวันพระเด้อครับเด้อ เป็นวันพระ ผมลุงตุ๋ย ได้อัดคลิปวิดีโอ YouTube เป็นครั้งแรกนะครับ คิดอยากม่วนอยากสนุก ให้โชคให้ลาภพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสุผู้สุคน ก็มื้อนี้ก็ทำการจุดธูปเสี่ยงทาย ขอเลขเจ้าไข่วัดเจดีย์อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าซั่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่แล้ว ลุงก็ได้ ขอเพิ่นเนาะครับก็ได้เลข9 9 9 7หรือ2เนี่ยครับมันคล้ายกัน ก็เลยตีเป็น997 992มันก็ออกมาอีหลีนะพี่น้อง ออกมาอีหลีอีหลอนี่แหละครับ ก็ได้นิดนิดน้อยผู้ที่ได้นำก็มีอยู่เด้ล่ะเนาะ ก็งวดนี้ครับเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องป้องปายทั้งหลายก็ ฟังมึงนะครับเด้อ นี่งวดนี้ ก็เนาะ มา มีความ สุขมีความโชคดี นำโชคนำลาภมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ ลุงตุ๋ยนี่ก็เป็นคนขอนแก่นนะครับแล้วเป็นคนขอนแก่น ก็มา พำนักพักพิงอยู่กรุงเทพนะลูกเต้าก็ใหญ่อยู่นี่เบิดละ ทำการทำงานก็เลยเป็นคนกรุงเทพไปแล้วก็เป็นคน ขอนแก่นอำเภอบ้านไผ่แหละครับเนาะ เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ว่าจะเป็นสมเด็จโตกุมารทองนะครับเนาะทั้งหลายทั้งปวง เครื่องรางต่างๆก็นับถือมาตลอดนะครับเนาะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเฮามีของดีอยู่นี่ก็ลองเบิ่งงวดแรกเพิ่นก็ให้มาถืออีหลีเนาะกุมารน้อยเนาะกุมารเจ้าไข่นี่ล่ะวัดเจดีย์นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เลยว่าเจ้าไข่เอ้ย เพิ่นก็ให้มางวดนี้อีกงวดวันที่16กันยายนนี่เด้อครับเด้อ ก็ขอเจ้าไข่เนาะ ขอเจ้าไข่ ที่ว่าผู้นำโชคให้พี่ให้น้องสุผู้สุคน ที่ในเมืองคลิปนี้นะครับเด้อ ออกส่วนที่ถือบ่ถือกะ บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ พี่น้องชาวลาวก็ได้ เนาะครับเนาะชาวลาวพี่น้องใกล้เคียงเนาะครับเนาะเพิ่นก็ซื้อหวยไทยได้คือกัน ลาวก็เล่นไทยไทยก็เล่นลาวว่าซั่นว่า อันนี้เนาะพี่น้องเนาะก็เป็นจังซั่นละ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ ก็อย่าลืมนะครับเด้อคันมักคลิปนี้ลุงตุ๋ยทำเป็นครั้งแรกลง YouTube ให้พี่น้องป้องปาย ได้โชคได้ลาภได้รวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ จักว่าสิตั้งชื่อ YouTube ว่าจังไดดีเนาะก็คิดก็ได้นะครับเด้ออย่าลืมติดตาม ถ้าได้งวดนี้เข้าก็มีงวดหน้านะครับเด้อ ก็มีกุมารทองหลายอยู่เด้อครับ ผมก็เอามาบูชาด้วยความศรัทธานะครับ ก็มีทั้งหลวงพ่อเตนะครับเนาะนี่ก็หลวงพ่อเต สูงๆนี่ก็หลวงพ่อเต๋เลยครับหลวงพ่อเต๋ งวดหน้าก็สิขอจากหลวงพ่อเต๋นะสลับกันไปนะครับเด้อนี่แหละครับกุมารทองผมเลี้ยงไว้สะสมมาเรื่อยๆพอใจมักนะครับเนาะพอใจมักเนาะองค์นี้ก็องค์คู่เลยครับนี่หลวงพ่อเต๋นี่หายากใครได้นี่ ได้มาตั้งแต่สมัยจักปีแล้วบุนี่เนาะครับเนาะอันนี้ก็ถวายเพิ่นมื้อนี้ก็ถวายเพิ่น นี่แหละครับกุมารน้อยของผม ให้พ่อแม่พี่น้องเมืองนะครับงวดหน้าก็สิขอจากกุมารหลวงพ่อเต๋บ้างล่ะเนาะที่สะสมไว้ อันนี้เป็นหลวงพ่อเต๋สุดแรกนะครับนั่นนี่สุดแรก สุดแรกแล้วครับเนี่ยสุดแรก สุดแรกของ เป็นหลวงพ่อเต๋ไอ้องค์กลางนี่ก็เป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก รุ่นแรกเลยในรุ่นแรก ในตู้ไม้สักยังดี ที่ผมสะสมไว้นะครับ ตู้ไม้สักสามในที่มีสามตนมีสามตนนะครับ เนี่ยรุ่นแรกเลยองค์นี้เนาะ นี่แหละครับ ที่สะสมไว้ งวดหน้าพี่น้องปองปายก็จะกันออกก็อย่าลืม ติดตามลุงตุ๋ยนะครับเด้อส่วนได้คลิปจะติดตั้งซื้ออย่างก็ อดใจรอนะครับเด้อคิดอยู่ครับ ก็อย่าลืมนะครับเนาะ ก็ช่วยสนับสนุน กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ อีสานบ้านเฮา นะครับเด้อทั่วประเทศเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ได้เด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ลุงก็สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้อง ได้โชคได้ลาภนำกันสุขสุคนว่าซั่นว่าเนาะ เท่านี้ ก็ ซุมื้อนี้มันก็ หลายเนาะครับหลายคลิปหลายหลายบ่ว่า พากันเฮ็ดคลิปหลายหลายเนาะ โดยเฉพาะภาคอีสานแถวไอ้ อีสานใต้นี่ก็หลายนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพิ่นให้ถือให้หยังก็มีหลายเนาะครับเนาะ อีกอย่างหนึ่งผมก็มีความตั้งใจว่า สิไปอุดร ไปกราบไหว้ พญานาคนะครับ พ่อปู่ศรีสุทโธ แม่นางศรีปทุมมาล่ะครับแม่นางศรีปทุมมาว่าอยากจะไปอยู่เพราะผมก็มีชื่ออันนั้นของจองครับ พญานาคราชองค์แรกของโลก พญาอนันตนาคราชนะครับ ชื่อเพิ่นนะครับผู้กำเนิดพญานาคว่าซั่นว่า ผมก็อยากไปอยู่ถ้าท่านบ่มีเวลานี่แหละครับ เนาะเอาไว้มีเวลาผมก็สิไปให้พี่น้อง แต่ว่าผมสิเป็นไอ้ การขอหวยของเจ้าไข่แล้วก็ของกุมารทองหลวงพ่อเต๋นี่ผมก็สิเฮ็ดทุกงวดนะครับเด้อ พี่น้องก็คอยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ ลุงในเด้อครับเด้อ คนอีสานบ้านเฮานี่ละ ให้โชคมาเพื่อแผ่นำกันนะฮะ ให้ทุกท่านที่เบิ่งคลิปนี้มีโชคมีลาภอยู่ซุ่มกินเย็นนะครับเด้อบ่ต้องอยู่ซุ่มกินฮ้อน ฮะนี่ ก็ใกล้แล้วเด้ครับ ตัวแรกก็เห็นแล้วเด้ครับ ตัวแรกเนาะ ตัวแรกก็มาเลยครับ มาแล้ว ตัวแรกเป็นเลข 3 ว่าซั่นว่า เป็นเลข 3 เนาะครับเนาะ เป็นเลข 3 ไอ้ส่วนงวดที่แล้วกันนี่แหละครับ อยู่ข้างกันนี่แหละ 992 997 นี่แหละครับ มันคือกันเลย มันคือ 2 คือ 7 ก็ได้ตีเป็น 997 992 ก็ถืกอยู่ได้ล่ะพี่น้อง ถืกอยู่ได้ล่ะ แต่ว่าบ่ได้ส่งให้คนหลายหรอก ก็ส่งไปตามกลุ่มไลน์กลุ่มหยัง ผู้เพิ่นซื้อเพิ่นก็ได้เงิน ผู้เพิ่นเชื่อล่ะเนาะ ผู้เพิ่นบ่เชื่อเพิ่นก็บ่ได้ว่าซั่น มันก็เป็นธรรมดา โชคมันก็แล้วแต่โชคไผโชคมันเนาะพี่น้องเนาะ มันแล้วแต่ผู้มีโชค คันผู้มีโชคอีหลีนี่ เพิ่นก็ซื้อ แม่นบ่ ซื้อลอตเตอรี่มันก็ออกจังซั่นว่ะ มื้อนี้ก็ได้เอาขนมเปี๊ยะ ขนมอิหยังล่ะกลมๆ นี่ครับ มาถวายเพิ่นนะ เอาเด้อเจ้าไข่เอ้ย ให้โชคให้หมานเด้อ ให้ลุงเด้อ เจ้าไข่เด้อ เจ้าไข่เอ้ย เจดีย์ไข่ เจ้ากุมารไข่นุ้ยนะครับเด้อ กุมารเอ้ย ให้ลุงเด้อลูกเด้อ ให้ลุงเด้อ เพิ่นก็อายุหลายแล้วเนี่ย อายุรุ่นปู่ทวดเพิ่น เพิ่นเอามาไว้ จักสิเอิ้นเพิ่นหยังดีก็เอิ้นไอ้ไข่เจ้าไข่นั่นน่ะเนาะ เอิ้นเจ้าไข่นั่นน่ะ เฮาก็เกิดบ่ทันเพิ่นดอก เพิ่นมาอยู่วัดเจดีย์อำเภอสิชล เจ้าไข่เอ้ย ที่ศักดิ์สิทธิ์เด้อ ให้มั่งๆ ให้มีชื่อเสียง ให้มีชื่อเสียงนะเจ้าไข่นะ ให้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วพื้นแผ่นดิน ให้ลุงตุ๋ยโด่งดังใน YouTube งวดนี้ขอตรงๆ ให้ออกตรงๆ สามตัวบนนะ สามตัวบน สามตัวบน เจ้าไข่เอ้ย อย่าลืมโชคลาภ ให้แม่นๆ ไม่ต้องไปโต๊ดไปเติดละ ให้ออกตรงเป๊ะ นะเจ้าไข่นะ วันนี้เอาของชอบมาฝาก น้ำแดง ขนมเปี๊ยะ อย่างดี จั่งซั่นล่ะพี่น้อง ก็อยากได้เงินเนาะ ก็สิ กันถืกหวยถืกเบอร์นี่ก็สิได้ไปหาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นเนาะ เฮ็ดทานซอยเหลือผู้ยากไร้ คือถวายวัดถวายวาไปซั่นตั๊วเนาะ คนอีสานบ้านเฮาก็มักเฮ็ดบุญเนาะ ก็โปรด ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็เฮ็ดคลิปแรกเด้อ คลิปนี้สิลง YouTube ก็ซอยสนับสนุน กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะครับเด้อ จะให้ลุงแหน่ ลุงอายุ 70 ปีแล้ว อยู่ว่างๆ ก็มีหน้าที่รับหลาน ส่งหลานไปโรงเรียน ไปรับโรงเรียน รับส่ง ว่างๆ ก็บ่มีหยังก็คิดอยากเฮ็ดคลิปนำเพิ่นนะครับเนาะ พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป ให้โชคให้ลาภพ่อลุงแม่ป้า อาวอาสู่ผู้สู่คนเด้อ งวดนี้เด้อ เจ้าไข่เอ้ย เจ้าไข่เอ้ย ให้แม่นๆ นะลูก แม่นๆ นะเจ้าไข่นะ ให้ลุงตุ๋ยมีชื่อเสียงโด่งดังใน YouTube ดูสิ เอาทะลุฟ้าสะเทือนปฐพีไปเลย แจกจะได้มีโชคมีลาภ คนจนเยอะประเทศไทยนี่คนรวยก็มีน้อย ก็ช่วยเหลือคนจนให้มีเงินมีทองเนาะพี่น้องเนาะ เจ้าไข่เอ้ยฟังภาษาอีสานออกบ่ผู้นี่ใครก็ได้ เนาะ อันนี้แหละครับเฮาก็มีที่พึ่งพิงทางใจกับตอนนี้แหละเนาะคนอีสานบ้านเฮา เขาก็บางคนก็บ่มักเขาก็หาว่างมงายหาว่าบ้า กราบไหว้ขอนไม้กราบไหว้ ไปทั่วนั่นละเพิ่นสิตาเพิ่นสิเว้าแต่พูดมันก็แล้วแต่ผู้ศรัทธาเนาะครับเนาะ ผู้ศรัทธามันก็ดี มันก็ดี ศรัทธาเพิ่นมันก็ดี เนาะครับเนาะเอาละใกล้แล้วเด้ครับเลข3เลข9เข้ามาแล้ว ใกล้กันแล้วเด้อครับเด้อ ใกล้แล้วล่ะครับ อย่าลืมนะครับเด้อคันมักก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงแหน่เด้อลุงตุ๋ยเฮ็ดคลิปครั้งนี้ก็ เพื่อพี่น้องปองปายสุผู้สุคน ให้มีโชคมีลาภ ได้เงินได้ทองใส่ว่าซั่นว่านะครับเนาะ ให้มีเงินมีทอง ใส่จ่าย คันมันสิโชคสิลาภอีหลีคันลุงมีบุญบารมี ลุงเพื่อแผ่พี่น้องปองปายก็ คือท่านก็สิได้รับโชคนำกันเนาะครับเนาะ ก็ได้รับโชคนำกันอยู่เด้ก็มันมีบุญ ก็เฮ็ดไปเพื่อโด่งดังคือเขา เนาะ เนาะครับเนาะอันนี้ บัดนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้อง ก็ซอยกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ ให้ลุงตุ๋ยนะ อันนี้ก็อายุ70ปีแล้วก็บ่ได้เดินทางไปเพื่อเพิ่นดอกเดินทางไปวัดนั้นวัดนี้ไปหาของดีก็เฮาไปบ่ไหวขับรถบ่ไหวนะครับเนาะอายุก็หลายแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้านเฮาก็หลายบ่อึดพระเจ้าก็หลาย พระสมเด็จแห่งหลายคักสะสมไว้ เนาะครับ บัดนี้ก็เฮ็ดอยู่บ้านนี่ล่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮาก็มีคือกันบ่ต้องไปแล่นหาไสดอกเพื่อพี่น้องอ่ะ ให้เพิ่นบอกอยู่นี่ล่ะ ว่าซั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซอยให้กำลังใจผมเด้อครับเด้อซอยให้กำลังใจแน่ ซอยให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์แล้วกันออกมาที่ก็คือสิดังแท้ล่ะหึสามตัวนี่เด้อ เจ้าไข่นุ่ยเอ้ยเจ้าไข่นุ่ยวัดสิชล อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้โด่งดังตัวอยู่ในคณะซุมื้อนี้ยุคนี้ กุมารน้อยนี่เจ้าไข่มาทะลุฟ้าสะเทือนแผ่นดินแล้วเนาะ ใกล้แล้วเด้อครับเด้อใกล้แล้วตัวที่3พี่น้องป้องปายเอ้ยอดรออดใจนะ นี่ก็ โดนอยู่เด้อล่ะเนาะ ฟังผมบอกไปเรื่อยๆล่ะครับ เนาะ บาดนี้ก็ งวดหน้าก็สิเฮ็ดไวกว่านี้ ก็สิจุดธูปเอ่ยครั้งแรกก็สิกดไว้ก่อนเนาะครับเนาะกดไว้ก่อนแล้วก็มาถ่ายทีหลัง ว่าซั่นล่ะก็สิตัดต่อ ก็ยังหัดเฮ็ดนะครับตัดต่อก็บ่ทันเป็นก็ต้องเรียนรู้อีกนะครับเนาะ ก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แนวมื้อนี้หั้นน่ะเฮาบ่ สนใจบ่ ศึกษามันก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ว่าซั่นล่ะ พี่น้องป้องปายเอ้ยคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา ผู้มักเล่นหวยรวยลอตเตอรี่ก็อย่าลืมนะครับเด้อ ลุงตุ๋ย อายุ70ปี ก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นให้มีโชคมีลาภ ให้ทุกท่านมีโชคมีลาภแจกโชคแจกลาภกันถ้าจะเป็นบุญ นำกันเนาะครับเนาะคนเฮาถูกต้องชะตากัน ส่งโลกส่งลาภให้มันก็บันคืออยู่ได้ล่ะก็ได้อยู่เลยนะเนาะถ้ามันมีบุญ ต่อกันอีหลีแม่นบ่ครับ39มาแล้วนะครับ39 39เด้อพี่น้องเด้อตัวที่2ตัวที่3กำลังสิมาเด้อครับเด้อ ตัวที่3สิเป็นหยังน้อนี่เนาะคุณเจ้าไข่เอ้ยเอาแม่นๆเด้อเจ้าไข่วัดเจดีย์ไข่นุ้ยเอ้ย เจ้าไข่เอ้ยแม่นๆนะลูก วันที่1วันที่16กันยานี่นะลูก ก็วันเกิดผมวันที่19นี่แหละครับวันที่19เดือนกันยาว่าซั่นว่า ครบ70ปีเนาะครับเนาะครบ70ปี ก็ได้ซื้อ19ติดไว้อยู่ดอกล่ะซื้อ19ติดไว้อยู่ว่าซั่นว่า กับปีนี้แหละที่ครบ70เดือนกันยาเนี่ยไข่นุ้ยเอ้ยฉลองวันเกิดนะให้หน่อยนะ วันที่19เนี่ยจะได้เงินได้ทองไปถวายทำบุญทำกุศล นะครับเนาะ เดี๋ยวมาเลยเด้อเลขที่3พ่อแม่พี่น้องป้องปายเห็นก็จำเอาเด้อครับเด้อ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วเด้อพี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องเด้อถ้ามักกะ ซอยกำลังให้กำลังใจลุงเด้อครับเด้อ ลุงตุ๋ยนะครับเด้อลุงตุ๋ยให้แน่แต่ตั้งซื้อ YouTube ไปจังไดก็ค่อยเมืองเด้อครับเด้อ มาแล้วนะครับเด้อ เมืองเอานะครับ393บ่พี่น้อง คือที่เบิ้ลอีกแต่งวดนี้393มาสั่นว่า ก็หมุนเอานะครับนี่บ่ได้มากโตเลยบัดนี้หมุนไปหมุนมานี่393นี่เพราะว่า นะครับเนาะ393มันเนาะครับเนาะ แม่นบ่ล่ะ393คืออยู่ได้ล่ะเนาะแม่นอีหลี393เนาะพี่น้องเนาะงวดที่แล้วก็อยู่ข้างกันแล้วล่ะ997 992นะครับงวดที่แล้ว นะครับเนาะ393เอาสำหรับคลิปนี้ก็ คือสิพ่อสำนีเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ว่า อย่าลืมให้กำลังใจแหน่เด้อครับเด้อ ให้กำลังใจแหน่ 393 ให้กำลังใจลุงแหน่เด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับเนาะ ก็สวัสดีนะครับเด้อ มีโชคนำกันอย่าลืมเด้อครับ 393 ซื้อขึ้นซื้อลง ซื้อหมุนไปหมุนมานะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ก็คลิปแรกนะครับ ก็ขอสวัสดีให้ทุกท่าน พ่อแม่พี่น้องป้องปาย คุณลุงคุณป้าน้าอาก็มีโชคสุผู้สุคนเด้อครับ สวัสดีครับ จากลุงตุ๋ยนะครับเด้อ เดี๋ยวที่หาซื้อตั้งยูทูบลงในนี่ก่อนนะครับเด้อ อันนี้คลิปแรก ก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปในงวดหน้านะครับเด้อ สวัสดีครับ